ครูสาวร่ำไห้ปลดป้ายชื่อตัวเองลง เป็นคลิปที่ทำเอาน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวสำหรับชีวิตเรือจ้างเมื่อส่งลูกศิษย์ถึงฝั่งก็ถึงวันอำลาซึ่งในทุกๆปีก็จะมีครูที่ครบอายุราชการได้เวลาเกษียณอายุราชการบางคนเฝ้ารอวันที่จะได้พักผ่อนแต่บางคนยังทำใจไม่ได้ที่จะต้องอำลาถึงกับน้ำตาไหลเลยก็มีเมื่อวันที่ 27 กย. 65 สมาชิก TikTok ครูเรเคน 2021 โพสต์คลิปเรียกน้ำตาหลังครูกนกวรรณแสงจงครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงเวลาที่ต้องเกษียณอายุราชการในสิ้นเดือนนี้ 30 กย. ขึ้นไปปลดป้ายชื่อตัวเองทั้งน้ำตา เพื่อขึ้นป้ายชื่อครูประจำชั้นคนใหม่ที่จะมารับหน้าที่ต่อไป โดยในคลิปครูกนกวรรณถึงกับร้องไห้ออกมาอย่างไม่ต่อหน้าเพื่อนครูและลูกศิษย์หลังต้องเกษียณอายุราชการพร้อมกับขึ้นไปปลดป้ายชื่อตัวเองที่หน้าห้องเรียนชั้นป.1 ก่อนจะเอาป้ายชื่อมากอดไว้แนบอกแต่น้ำตาก็ไหลไม่หยุดเพราะยังคงทำใจไม่ได้ที่ต้องอำลาอาชีพที่รักไปในตอนนี้ หลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่ไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดจำนวนมากและได้อธิบายกันว่าช่วงเวลานี้ของทุกปีจะมีครูเกษียณอายุราชการและยังยินดีกับครูที่ส่งลูกศิษย์ถึงฝั่งไปหลายรุ่นและถึงเวลาที่เรือจ้างต้องวางไม้พายแล้ว